ระพิมพ์คล้ายๆวัดเกศชัยโยนะครับผม ลักษณะมีเนื้อหนึกนุ่มนะครับ ลักษณะก็เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ แล้วก็เนื้อสีขาวอมเหลืองนะครับ มีคราบแป้ง มีมวลสารเม็ด อ่า คล้ายๆมีก้านธูปนะครับ ตรงนี้ก้านธูป ตรงนี้ก็เป็นเม็ดมวลสารนะครับ สีเหลืองนะครับ อมเหลือง ด้านหลังมีลักษณะเรียบนะครับ ก็จะมีลักษณะ มีมวลสารนะครับ เป็นคล้ายๆ เป็นเหมือนไม้นะครับ เหมือนว่านอะไรเงี้ยนะครับ มีเม็ดปูนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับ ด้านข้างก็ไม่หนานะครับ ก็มีลักษณะไม้ มีไม้ มีคราบแป้ง มีการตัดนะครับ ก็ลึกลับนะครับ ไม่รู้ที่นะครับผม ก็เป็นพระที่เนื้อสวยดีนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับมวลสารก็มีหลากหลายนะครับ ในรูปอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าองค์จริงก็สวยนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณที่แวะมาชมศึกษากันนะครับ